ก็ตลอดระยะเวลาที่ รับราชการในท้องถิ่นนะครับ ปัญหาอุปสรรคของท้องถิ่นเรา อย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับ เป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันกับทั้งนักการเมืองประชาชน แล้วก็หน่วยตรวจสอบ ผ่านประสบการณ์การทำงานมา 20 กว่าปีนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของ นักบริหารท้องถิ่นแล้ว สมัยเริ่มแรกของท้องถิ่น มันไม่ได้มีอุปกรณ์ มันไม่มีคน มันไม่มีหน่วยตรวจ มันไม่มีระเบียบที่สลับซับซ้อน นะครับ แล้วมันไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่วางรากฐานให้กับข้าราชการท้องถิ่นที่จะ ต่อสู้แล้วก็ดำเนินต่อไป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมเข้าใจว่า ทั้งตำแหน่งผอ.กองคลังคงเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆมามากมายนะครับ แล้วก็ น่าจะต้องมีหลายๆอย่างที่ได้ทำ ประโยชน์ให้กับทางชุมชนแต่ละที่ที่ทางพี่ดา ไปดำรงหน้าที่อยู่ ก็ในช่วงสุดท้ายของ อาชีพข้าราชการท้องถิ่นนะครับ ก็ขอให้พี่ดา มีความภาคภูมิใจในตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับปฏิบัติมานะครับ พวกเรารุ่นหลังก็จะขอ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะ ส่งกำลังแรงใจแล้วก็ ระลึกถึงความดีของ ข้าราชการรุ่นพี่นะครับ ที่ได้ฝากไว้แล้วก็เกษียณอย่างภาคภูมิใจครับ ขอบคุณครับ
เจ้าก็สำหรับผอ.คลังเนาะก็ทำงานร่วมกันมา ตั้งแต่ปี 2558 นะเจ้าจนตอนนี้ก็ปี 2563 แล้วนะเจ้าก็ตั้งแต่มาอยู่อบต.โป่งผาเนาะก็ได้ทำงานร่วมกันกับ พี่ดาเนาะก็ได้ช่วยงานเนาะแล้วก็ช่วงที่ปฏิบัติหน้าที่นายกนะเจ้าก็ผอ.คลังนะเจ้าก็เป็นเรี่ยวแรงนะหนึ่งนะเจ้าในการที่จะมาช่วยเสริมกำลังนะเจ้าเพราะว่าผู้บริหารของเราบ่มีเนาะก็ได้ความร่วมมือจากพี่ดาเนาะบ่ว่าจะเป็นกิจกรรมในการ มีส่วนร่วมกับเจ้าบ้านในต่างๆนะเจ้าผอ.คลังก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะเจ้าแล้วก็ในความเป็นส่วนตัวนะเจ้าก็นับถือ พี่ดาเนาะเป็นพี่สาวนะเจ้าก็ เกษียณนะเจ้าตอนนี้ในวัยเกษียณของพี่ดาก็ถือว่าสุขภาพนะเจ้ายังแข็งแรงเนาะก็ยังเป็นสาวอยู่นะเจ้ายังสวยหุ่นก็ยังดีอยู่นะเจ้าก็รักษาสุขภาพนะเจ้ารักษา ร่างกายนะเจ้าความสวยความงามนี่ให้ไว้ให้คงทนนะเจ้าแล้วก็ใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณนี่นะเจ้าในการเดินทางนะเจ้าไปท่องเที่ยวพักผ่อนเหียก่อนนะเจ้าช่วงนี้หลังจากที่เราทำงานมา ตลอดนะเจ้าชีวิตในการทำงานของเรานะเจ้าก็บ่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะเจ้าตอนนี้อันดับแรกก็ฮือพี่ดาไปแอวให้ก่อนเนาะไปแอวในสถานที่ที่เราอยากจะพักผ่อนตอนนี้ก็ไปต่างประเทศไปได้ก็ไปแอวในประเทศไทยเราก่อนนะเจ้าแล้วก็ กลับมาก็อาจจะมาทำอาชีพตีปีฮักนะเจ้าก็ทำสวนทำเกษตรอินทรีย์อย่างเนาะก็น่าจะรุ่งเจริญรุ่งเรืองนะเจ้าก็ ด้วยความตีเป็นคนขยันนะเจ้าก็ขอให้ปีดานะเจ้าใจชีวิตหลังวัยเกษียณนี่นะเจ้าด้วยความสุขนะเจ้ามีสุขภาพที่แข็งแรงนะเจ้าก็ขอให้ มีความ ร่ำรวยเนาะจากธุรกิจที่ตั้งใจทำงานนะเจ้าก็มีเพียงเท่านี้นะเจ้าก็ขอสวัสดีเจ้า
ปีดา วันนี้ทางทุกๆคนก็ขออวยพรนะครับให้ปีดาเนี่ยโชคดี เกษียณไปนี่อย่าลืมมาเยี่ยมอบต.ห้องเนอร์เป็นชาวสวนเต็มตัวแล้วก็เอาผลไม้เอาอย่างมาฝากอบต.เต็มเนอร์ <laughs> โชคดีครับปีดา
ครับป้าดาครับโชคดีนะครับขอให้ป้าดา เกษียณอายุราชการแล้วขอให้ป้าดาไป ทำธุรกิจส่วนตัวที่ป้าดาชอบขอให้มีความสุขกับธุรกิจส่วนตัวที่ป้าดาตั้งใจไว้นะครับโชคดีนะครับ
โชคดีเจ้าป้าดาคิดถึงกันนะเจ้าไม่ลืมคิดถึงกันเนอะ
ครับ สุขภาพแข็งแรงนะรวยๆนะครับ
ขอให้ป้าดามีความสุขนะเจ้า
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะโชคดีค่ะพี่ดา
เจ้าโชคดีเจ้าพี่ดาดีใจที่ได้ร่วมงานกันนะเจ้าว่างๆก็มาแอลอบต.ปงผาเนอร์น้องๆรออยู่สวัสดีค่ะ
โชคดีเจ้าพี่ดา ดีใจที่ได้รู้จักพี่ดาได้และได้ร่วมงานกับพี่ดานะเจ้าว่างๆจะปั่นรถทีไปแอลหาเนอร์
โชคดีครับผมป้าดา
เย้โชคดีค่ะ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้อง อำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณ มีวันเวลา ที่สวยงาม ขอให้มีชีวิตประจำวันที่ดีตลอดไปค่ะ จากน้องแอน
โชคดีครับ
โชคดีสุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดีครับป้าดาครับ ขอให้ป้าดามีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ ชีวิตหลังเกษียณเป็นชีวิตที่มีความสุข สนุกกับการท่องเที่ยว แล้วก็แอลไปนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิต สุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ะป้าดาเกษียณแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ แล้วอย่าลืมกลับมาเยี่ยมอบต.โป่งผาอีกนะคะ
ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าขายข้าวกับป้าดาบ่อย คงได้เจอกับป้าดาบ่อยๆค่ะหลังเกษียณ ว่างๆก็เอากล้วยมาขายบ้างนะคะ ชอบกล้วยป้าค่ะ ถูกดี
โชคดีนะเจ้า
สวัสดีค่ะพี่ดา
สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักพี่ดานะคะและดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ดาค่ะแล้วก็ เกษียณแล้วอย่าลืมมาเที่ยวหาพวกเราที่อบตปงผานะคะ
สวัสดีครับผมป้าดา ขอให้ป้าดามีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้โชคดีครับ
ครับพี่ดาครับก็ ขอบคุณที่ได้ร่วมงานกันมานะครับผมหลังจากนี้ก็ ขอให้โชคดีนะครับที่ ตอนนี้ก็เกษียณแล้วเนาะก็กลับบ้านเป็นชาวสวนขอมีความสุขครับการใช้ชีวิตขอบคุณครับ
ครับป้าดาครับ ขอให้โชคดีในชีวิตหลังจากนี้ครับ
ถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม